สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านใจใส่พลังบวกนะคะ สุ่มหยิบหัวใจมาเช่นเคยค่ะ แล้วก็เรียนนิดนึงนะคะว่าช่องนี้ไม่ได้เป็นการดูดวงนะคะ แต่เป็นการสุ่มหยิบหัวใจขึ้นมาเพื่อนำมาพูดคุยกัน แล้วก็นำมาเรียนรู้ร่วมกันในสถานการณ์ความรักและความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆนะคะ วันนี้ก็น่าจะเป็นสถานการณ์ความรักของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้ชายคนนี้ค่ะ ก็น่าจะเป็นชายที่ขี้วิตกกังวลดูคิ้วฮะเป็นมีร่อง 11 ตรงที่หัวคิ้วก็คือเป็นคนเครียดวิตกกังวลนะคะ เป็นคนที่ไม่มีความสุขว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นคนไม่ดีนะ เป็นคนดีนะคะ แต่ว่าวิตกกังวลแล้วก็เครียดนะคะ ไม่มีความสุขนะ ออกแนวแบบเศร้าๆนะคะ ส่วนชายอีกคนหนึ่งนะคะแปลกบางวันเนี่ยเราก็จะหยิบหัวใจนะ ไม่มีผู้ชายเลย วันนี้นะหยิบขึ้นมาได้2อันเลยนะคะ ส่วนหัวใจอีกดวงหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นภาพของผู้ชายนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็จะเป็นผู้ชายที่มุ่งทำงานค่ะนะคะ ทำงานจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองนะคะ จนทำให้โอ้อ้วนท้วนสมบูรณ์ เรียกว่า หาเงินมากกว่า หาเงินมากกว่าที่จะรักษาและดูแลตัวเองค่ะนะคะก็เป็นผู้ชาย2คนนะคะ ทีนี้ ก็ มันเหมือนเขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่หัวกลับหัวกลับหางเลยนะ เหมือนจะรักนะคะ สองคนนี้นะคะก็น่าจะมารักผู้หญิงคนเดียวกันเนี่ยแล้วก็เหมือนจะสนิทนั่นแหละนะแต่ผู้หญิงก็เหมือนสนิทแต่หันหลังให้อะค่ะนะคะเหมือนหันหลังนะแต่เหมือนสนิท มันก็เลยดูเขาเรียกว่าเป็นอาจจะเป็นสัมพันธภาพที่มันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะคะฝ่ายหญิงก็ไม่รู้จะเลือกใครนะน่าจะเป็นสามคนนะ หนึ่งหญิงสองชายสมัยก่อนมากเลยนะก็คือผู้หญิงก็จะไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะคะ นะ ผู้หญิงก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะคะก็ เขาก็คงอยากจะเลือกคนที่รักอะนะคะทีนี้ ให้คำแนะนำเบื้องต้นเลยนะคะ เวลาที่เรา <laughs> คบ เขาเรียกว่า ตัวเลือกแล้วกันสมมติว่าผู้หญิงนะวันนี้รู้สึกดีเหมือนกันนะว่าผู้หญิงเป็นแบบมีตัวเลือกนะคะ ผู้หญิงก็เหมือนแบบมีตัวเลือกนะมีผู้ชายสองคนเข้ามาในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วก็ ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเราคบใครผู้หญิงนะคะ ถ้าคบใคร ให้บอกเขาไปนะคะว่าดูดูไปก่อน อย่าเพิ่งไปจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปบอกว่าโอ๊ย ฉันก็ชอบเธอมากเลย ส่วนอีกคนนึงก็ฉันก็ชอบเธอมากเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยคือเราอย่าไปให้ความหวังนะคะ เราสามารถดูไปก่อนได้นะคะ และ ถ้าเราจะเลือกคบใครนะคะ ที่แบบจริงจัง มันมีเกณฑ์นะคะ เกณฑ์ก็คือ มันไม่ใช่แค่ว่าเรารู้สึก รักนะคะ ไม่ใช่แค่รักอย่างเดียวนะคะ เกณฑ์ก็คือ 1 บวก 1 เท่ากับ 0 อันเนี้ย ไม่ต้องแต่ง คือไม่ต้องเอาเป็นคู่ชีวิตเลยค่ะนะคะ เราก็เป็น 1 คนเนี้ยก็เป็น 1 แต่พอเอามาบวกกันมันเป็น 0 นะคะ ก็คือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นใครเลยนะคะ อันนี้หมายถึง คู่ชีวิตนะคะ นะ แล้วก็ถ้า1บวก1เท่ากับ1เราก็1นะเราก็1นะคะ เขาก็เป็น1พอมาบวกกันแล้วเท่ากับ1ก็คือเหมือนกันน่ะ เป็นเพื่อนๆกัน ชีวิตมันไม่ได้ดีขึ้นแต่มันก็ไม่ได้แย่ลง อันเนี้ย แต่งก็ได้ ไม่แต่งก็ได้ นะคะ แต่ถ้า1บวก1เท่ากับ2นะคะเราก็1เขาก็1พอมาบวกกันมารวมกันมาอยู่ด้วยกันมาเป็นคู่ชีวิตกันมาแต่งงานกันอย่างเงี้ยนะเท่ากับ2คือชีวิตดีขึ้นทั้งคู่ เรียกว่าทั้งกายและใจ ไม่ใช่แค่ว่าบางคนก็แต่งเพราะเขารวย แล้วเสร็จแล้วเราก็ทรมานจิตใจเหงาใจลึกๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ถือว่าเป็น1บวก1เท่ากับ2นะคะ1บวก1เท่ากับ2คือดีทั้งกายและใจสุขภาพดีนะสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีมีอันจะกินนะคะไม่ลำบากไม่ขัดสนคือชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะก็ค่อยแต่ง นะคะ แต่ถ้าจะคบจะคุยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรจะรักใครก็ได้ไม่เป็นไรความรักนะคะ ความรักมันก็เป็นสิ่งที่ดีงามแล้วก็รักให้เป็นนะคะทีนี้ อันนั้นก็คือเป็นเกณฑ์ที่แบบว่าเราถ้าเราจะเลือกคู่ชีวิตนะที่ถ้าเราจะเลือกคบ นะ เมื่อกี้มันขั้นล่วงหน้าไปแล้วนะแต่ถ้าเราจะเลือกคบเนี่ยสมมติมีผู้ชายสองคนเนี่ยมาจีบเราละสองคนคนหนึ่งเนี่ยวิตกจริตนะคนหนึ่งเป็นคนขี้วิตกกังวลเนี่ยถามว่าเราอ่ะจะมีความสุขไหมคะ ถ้าเราวิตกพอๆกับเขาอ่ะมันก็พอจะมีความสุขนะ <laughs> ถ้าเราเนี่ยวิตกกังวลพอๆกับเขาเนี่ยเราก็จะคิดเหมือนกันนะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่เหมือนคิดบวก เหมือนคิดบวกแรกๆเราก็อาจจะรู้สึกเอ้ยไม่เป็นไรหรอกแต่คนที่เขา เรียกว่าเป็นคนที่วิตกจริตนะเขาก็จะบอกเขาอาจจะตำหนิเราเลยทันทีเลยนะคะว่าเธอเนี่ยมัน ประมาท เธอเนี่ย มันไม่ละเอียด หรือทุกอย่างมันจะเป็นความผิดพลาดไปหมด จนเราเริ่มไม่แน่ใจว่าการคิดบวกของเราเนี่ยมันไม่ดีหรอ นะคะซึ่งอย่างเงี้ยมันคนละฐานคิดเลยอะ มันจะเหนื่อย หรือถ้าเราอาจจะรักเขา แต่เขาก็จะไม่เคยพอใจในความคิดบวกของเรา เพราะเขาก็อาจจะมองว่า เหมือนเรามองโลกสวยเหมือนเราเป็นพวกโลกสวย อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันเหมือนฐานความคิดมันต่างกันอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึก เป็นฝ่ายผิดตลอดเลยนะคะถ้าเราเป็นคนคิดบวกแล้วมาอยู่กับพวกวิตกจริตวิตกกังวล นะคะ แต่ว่าในแง่ดีมันก็มีนะคะถ้าเราสามารถนะพลังงานเราดีเหลือเฟือนะคะเราก็อาจจะค่อยค่อยเยียวยาจิตใจของคนเป็นวิตกจริตได้คนที่มีความวิตกกังวลสูงได้อย่างเช่นสมมติเขามีความกังวลบางเรื่องเราก็บอกเลยว่าอุ๊ยมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก นะเขาก็จะต้องอดคิดไม่ได้หรอกแต่เราก็ต้องยืนยันว่าเฮ้ยอนาคตยังมาไม่ถึงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกฉันเชื่อในความสามารถของเธอหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็อาจจะเหมาะกับเราก็ได้นะแต่เราต้องกลายเป็นเหมือนไปเติมพลังให้เขาอะ เราต้องคอยเติมพลังให้เขาซึ่ง วันหนึ่งถ้าพลังเราหมดเขาไม่มีทางที่จะมาเติมพลังให้เราเลยนะเพราะเขาจะมีแต่เรื่องลบๆมีแต่เรื่องที่เขาวิตกกังวลซึ่งอันเนี้ย เลือกไหมล่ะ แต่ถ้ารักมันก็อีกเรื่องนึงนะรักนี่มันยังไงก็ได้นะรักอะเนาะรักไปแล้วก็ต้องยอมรับนะแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ถึงแค่มันแค่ชอบเนี่ยก็ตอนเลือกคบเลือกอะไรอย่างเงี้ยก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ ส่วนอีกคนนึง ถ้าเราเลือกคนนี้ นะ เลือกคนเนี้ยเขาก็จะโอ๊ย หางานเรียกว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำจนไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเอง นะคะ เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเขาก็จะติดเครียด และถ้าเขาเป็นคนที่อารมณ์ร้าย เราก็ต้องไปรองรับอารมณ์เขา แต่ถ้าเราเป็นคนคิดบวกแล้วเราก็เข้าใจนะเราก็เข้าใจว่า เขาก็ทำงานหนักเราก็ดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยเรารองรับอารมณ์ของเขาได้ไหมล่ะคะ อารมณ์ขี้ เหวี่ยงขี้วีน แล้วก็อาจจะไม่มีเวลาให้เราเลยแล้วก็มุ่งแต่เรื่องของงานเพราะความสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาก็คือ เงินและงานไม่ใช่เราเราก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยมีคุณค่าอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดดีๆนะคะ <laughs> <laughs> มีคนอื่นอีกไหมคะ สมมติว่ามีแค่2คนเนี้ยนะ ก็มันไม่ได้ดีต่อใจ ถ้าระยะยาวเราจะสุขภาพจิตเสียก็ได้ แต่หมายความว่า เขาต้องมีข้อดีข้ออื่นนะ ถ้าเรารู้สึกรักเขาแล้วจริงๆเนี่ย เราก็ต้องยอมรับข้อตรงนี้ของเขาได้ให้ได้นะคะ แล้วก็ คบที่ข้อดีของเขาอะค่ะ นะคะ อ่ะ น่าจะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา ไม่เข้าใจ ไม่ยอมรับ เราก็จะมีความทุกข์เนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้าเรามองโลกในแง่ดีนะคะ กับ ในทุกความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับใครเนี่ย ถ้าเรามองโลกในแง่ดี แล้วเรามีพลังงานดีๆเนี่ย มันก็ไปต่อได้นะคะ คบกับคุณสมบัติข้อดีของเขาค่ะ มันก็ไปต่อได้นะคะ แบบที่ไม่ต้องมีข้อสงสัย แล้วก็รักคือความอดทนค่ะ แพะภูเขาจะเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนนะคะ แต่ทีเนี้ย บางทีอ่ะเราต้องมานั่งยอมรับ อาจจะเป็นชายหนุ่มคนนี้ หรือชายหนุ่มคนนี้ แล้วมันมีแต่พลังงานลบๆอ่ะ มันอดทน มันก็ไม่ค่อยมีความสุขไหมอ่ะ แต่ถ้ารักแล้วนะอ่ะรักก็ต้อง อดทน แม้ว่าหัวใจเนี่ยจะคว่ำ <laughs> แม้ว่าจะหันหลังให้ แต่บางคนมันเป็นเขาเรียกว่าคู่บุญคู่กรรม คู่กรรมคู่เวรหรืออะไรเงี้ย มันอาจจะต้องมาเจอกันต้องมารักกัน แต่จริงๆก็ต้องเหมือนหันหลังให้กัน แต่ก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องดูนะคะ โดยเฉพาะคนที่วิตกกังวลเนี่ย เขาก็มักจะเป็นคนที่แบบคิดวนไปวนมา วนมาวนไปเนี่ยแหละค่ะ ก็ต้องถามตัวเองอะนะว่า แล้วเราอะไหวไหมล่ะ ในการที่จะเวลาที่เขาคิดวนแล้วเขาพูดออกมาน่ะ เขาก็จะพูดวนๆน่ะ แล้วก็ย้ำคิดย้ำทำอะ เราไหวไหม ความคิดบวกของเรา ความเป็นคนคิดบวกของเราเนี่ย มัน มีมากพอไหม เรามีพลังงานทางบวกมากพอไหม ที่จะต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีข้อดีนะคะ แต่อันนี้จะเป็นข้อที่เราอาจจะรำคาญ โดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เพราะฉะนั้นสภาพเราก็อาจจะเป็นประมาณว่า เอาไงดีนะคะ มันเหมือนเป็นสัมพันธภาพที่เป็นเหมือนเป็นนามธรรมอะ เป็นสัมพันธภาพที่ต้องตีความ เป็นสัมพันธภาพที่ว่าเฮ้ย เอาไงดี เพราะฉะนั้นก็เหมือนเป็นรักที่แบบว่าแปลกๆไหมล่ะเนี่ย หัวใจต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ยังต้องมีการกลับหัวอีกนะ กลับหัวอีก แล้วยังนั่งหันหลังชนกันอีก แต่ก็ อยู่ ก็ยังต้องไปต่ออย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องค่อยๆค่อยๆคิดทีละจุดนะคะ บางทีเนี่ยเราก็อาจจะ เหมือนอยู่ในสภาพที่ ใส่หน้ากากอะ จริงๆเราอาจจะไม่ได้ชอบ ทั้งสองคนนี้เลยก็ได้นะ แต่บางที <laughs> ด้วยมารยาทและความเป็นคนคิดบวก เราอาจจะ ต้องเหมือนใส่หน้ากากในสัมพันธภาพแบบนี้เพื่อรักษาน้ำใจอะไรอย่างเงี้ย แต่อาจารย์ไม่เห็นด้วยอะนะ สมมติจะมีคนมาจีบเราสองคนเนี้ยเป็นคนคุยอย่างเงี้ย อาจารย์ว่า เราก็มีสิทธิ์เลือกนะผู้หญิงอะแต่อาจารย์ว่าคบทีละคนดีกว่าไหม คบทีละคน แล้วก็พอรู้สึกคนนี้ไม่ใช่ก็บอกเลยว่า ก็ดูว่ามันยัง แต่ไม่ต้องเสียเวลามากนะคะลองคบดีกว่านะแต่ถ้าคบหวานๆมันก็ แต่ก็ไม่รู้นะบางคนเขาก็อันนี้ก็พูดตรงๆว่ามันก็แล้วแต่คนนะบางคนก็โอ๊ยหวานไปทั่วเลยนะหวานเสน่ห์นะ แล้วก็แต่มันก็ทำให้ ถ้าการหว่านเสน่ห์ของเรานะคะแล้วเราไม่มีคำพูดใดๆที่ให้ผู้ชายรอหรือให้ความหวังกับผู้ชายอ่ะ ก็โอเคนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าการหว่านของเราแล้วมันไปทำให้เขามีความหวังไปรอ อันนี้บาป ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไม่ควรทำ <laughs> นะอ่ะประมาณนี้ค่ะ ไม่รู้เป็นยังไง วันนี้ก็จะเป็นการหยิบหัวใจที่แปลกนะเพราะว่าอุ้ยมีผู้ชาย2คนเลยนะ <laughs> เลือกใครก็ให้เกณฑ์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะแต่ว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามค่ะนะคะ แต่ว่าให้เข้าใจมันนะ อาจารย์ก็ไม่ได้สรุปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะฮีลใจ ตัวเองก็ การฮีลใจตัวเองที่ดีคือการทำความเข้าใจตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรเราต้องการคนแบบนี้เหรอเราต้องการคนแบบนี้เหรอ <laughs> เราต้องการคนแบบไหนถ้าไม่ใช่นะคะ เราเปลี่ยนเขาไม่ได้นะ ต้องทำความเข้าใจกันว่าเราต้องการคนแบบไหนที่จะเข้าเป็นคู่ชีวิตของเรา ไม่ใช่ใครก็ได้นะไม่ใช่แค่ใครมาจีบเราเราคุยแล้วเสร็จแล้วเราก็ จะต้องเอาเขามาเป็นคู่ชีวิตมันก็ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้น อยากให้ทำความเข้าใจโครงสร้างบางอย่างยอมรับปรับตัวปรับใจนะน่าจะประมาณสักแค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นช่องนี้ไม่ได้เป็นการดูหมอดู 100% ค่ะนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านอย่าลืมนะคะ ทำดีละเว้นชั่วแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้โอกาสอาจารย์ในการทำความดี ขอให้ท่านมีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความรักที่ สดใส นะคะแล้วก็เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจค่ะเป็นความรักที่เต็มไปด้วยพลังงานทางบวกไม่ใช่เป็นพลังงานพร้อมบวกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ